สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันอีกคลิปหนึ่งกับสามนอยมัดรวม อของวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะคือวันพุธ นะคะวันพุธที่ยี่สิบหก แวบเดียวเนาะค่ะพี่น้องแวบเดียวก็จะ สิ้นเดือนอีกแล้วเนาะค่ะ สิ้นเดือนอีกแล้ว กะ ใกล้สิได้สอบอีกแล้วเนาะค่ะ อ่า เอฟ ซี พี่น้องว่าแอดจะเว้าหลายหลายว่าซั่นเนาะค่ะแอดเว้าเอาเวลาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบ่ได้แปดนาทีมันก็ผิดกฎทาง YouTube เพิ่นแหมค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่รับฟังแอดหาลังมือแอดยังคิดยากเนาะจักสิเอาหยังมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะก่อนจะเข้าหน้าคลิปเนี่ย อ่านั่งคิดอยู่พอแห้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณเด้อค่ะสำหรับผู้ที่เข้าใจเนาะค่ะ เอาไปกันที่คำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับอ่า แนวทางเล่าพัฒนาแอดทยอยลง เลขติดบนเนาะค่ะถ้าออกลางบ่เอาเนาะค่ะทำอ่ากาพิษ เอาเฉพาะบนเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องแอดลงให้แล้วสามสูตรที่แอดเคยลงเนาะค่ะเรากะ หลักสิบหลักหน่วยบนแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ สูตรใดที่มันเดินที่พี่น้องเคยตามนะพี่น้องอ่ารู้จักอยู่เนาะถามเห็นถามเขามาหลายอยู่เลือกเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะคะ แนวทางค่ะมีเขามีหลุด อ่าเพราะว่าจะเป็นสูตรใดเนาะค่ะ เขาได้หลุดใดทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ไปที่ของแอดเมื่อวานเนาะค่ะอ่าสามน้อยนี่ก็คือกันเลยค่ะพี่น้อง เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสำหรับเลขติดบนล่างสามรอบ อ่าแอดโฟกัสได้เลยว่ามาทุกวันนะคะแต่มันสามรอบปุ่นเนาะมันก็เป็นแนวทางที่ อ่าตามเราปวดหัวพอสมควรเนาะค่ะเพราะว่าเป็นเป็นแนวทางทุกวัน สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชอบสูตรนี้หลายสำหรับผู้ที่เล่นน้อยเนาะเพราะว่ามาทุกวันอยู่แล้วเมื่อวานเลขติดบนล่างแอดว่างไว้บนล่างสามรอบพร้อมได้พี่น้อง ห้าหนึ่งเจ็ดมาอันใดแน่เนาะค่ะเมื่อวานนี้ อ่ามาน้อยมากเนาะค่ะมารอบเดียวด้วยซ้ำไปแม่นบ่ อ่าหนึ่งมาอยู่เนาะ ห้าหนึ่งมาหนึ่งสองน้อยแหลก หามาเก้าหานะคะหนึ่งไปรอบวี่อีกอ๋อค่ะมาอยู่สามรอบครบอีหลีล่ะค่ะ มาพิเศษปกติ วี ไอ พี สำหรับเลขติดของแอดเมื่อวานว่างเด่นอยู่ที่ศูนย์กับแปดเนาะค่ะ ศูนย์กับแปดมาที่ศูนย์สองรอบ แปดมาจากรอบพี่น้องแปดก็มาสองรอบนะคะ ของเฮามีแต่แปดหนึ่งกับแปดห้าพี่น้องแต่เสียดายบ่ค่ะ อ่ามือมันบ่หมานมันก็จะไปเลาะข้างๆจังซี่ล่ะค่ะ แอดถึงแนะนำพี่น้องว่าอ่า ตัวเจาะน่ะ เด่นเฮาเข้าทุกมืออยู่แล้ว ตัวเจาะก็มันมันมันยากอยู่เด้พี่น้องนะคะ เจาะมันก็บ่หลายคู่เนาะเฮาวางสี่คู่พี่น้องก็รูดไว้นำ กันพลาดเนาะค่ะ กันพลาดสำหรับแอดว่าอ่า รูดห้าบาทคูณห้าบาทนี่พี่น้องมันกำไรมันมีอยู่แล้วถือว่าเป็นรายวันถ้าหยุดได้วะเนาะค่ะถ้าหยุดได้ ทุกมื้อเฮาบ่ต้องได้นั่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็ขึ้นอยู่ที่จังหวะและโอกาสอีกคือเก่านั่นล่ะเอ้าไปตามนี้เนาะ ค่ะ ของน้องตาเมื่อวานว่างเด่นอยู่ที่สามกับสอง สามบ่มาสองมาจากรอบสองมาสามเทียเนาะค่ะ สองมาอยู่สามเทีย มาหยังแน่ล่ะค่ะ อ่ารอบแรกของน้องตาพิเศษเขาเป็นตัวกลับที่หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะค่ะ อ่ารอบ สองศูนย์แปดสองก็คือตัวตัดนี่เพราะว่าตัวตัดเราวางหางเดียวคือตัวเด่นเราจะเอาไว้ตรงนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นะคะ คือตัดเลนได้แปดสอง สามสอง แปดสามจังสิเฮาว่างแค่หางเดียวเท่านั้นเราก็เอาตัวเด่นลงหันหมดนะคะสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ตามแอดก็จะรู้สเต็ปนี้อยู่เนาะค่ะ เรากลับไปของเซียนสารคามเนาะค่ะ ของเซียนสารคามก็เช่นกันเนาะค่ะจะได้ที่ตัวตัดนะคะ เขาที่เพิ่นว่างเด่นอยู่ที่หกกับเจ็ดเนาะเจ็ดมาทีเดียวแต่หลักร้อย นะคะหลักร้อย วี พี เพิ่นว่างหกพี่น้องเข่าหกศูนย์ตรงๆเนาะค่ะ ของอ่าเซียนสารคามแล้วก็หกแปดแปดหกนี่เขาเป็นตัวตัดคือกันเนาะค่ะ สำหรับหกศูนย์รอบพิเศษเข่าตรงๆเลยคือหกศูนย์เนาะ นะคะ นี่ละแนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องที่ตามแอดก็จะจะเห็นอยู่เนาะค่ะว่า อ่าแนวทางเขาเดินจังใด นะคะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ อ่าขอบคุณผู้ที่แชร์แล้วเนาะค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ที่กำลังจะแชร์เด้อพี่น้อง ซอยแอดเด้ออย่าฝ่าวถิ่มฝ่าวปากันเด้อค่ะ เส้นทางยังอีกยาวไกลกับหวังเพิงพี่เพิงน้องคือเก่าเนาะค่ะ กะซอยกันเนาะค่ะพี่น้องซอยกันเด้อนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นชุดเต็มลาวพัฒนาพร้อมกับสรุปสิบ หน่วยล่าง สิบหน่วยบนประกบคู่ให้เป็นล่างเป็นบนเนาะค่ะ อ่าถ้าล่างไปออกบนก็ถือว่าหลุด ถ้าบนมาออกล่างก็ถือว่าหลุดเนาะค่ะเพราะฉะนั้น อ่าเอาไว้ที่บนล่างเนาะค่ะ อ่า แนวทางกะมีเขามีหลุดคือกันทุกแนวทางเนาะค่ะเพราะว่าจะเป็นรัฐบาลไทยอ่าสามนอยหรือลาวพัฒนาเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นกะใส่วิจารณญาณเนาะเด้อพี่น้องค่ะของเซียนสารคามนี่ อ่า หลายท่านถามว่าเซียนสารคามเป็นผู้ใดเซียนสารคามก็คือลูกไผ่เด้อพี่น้อง อ่ะค่ะลูกไผ่ใจมันรักเนาะค่ะอ่าส่วนน้องต้าพารวยกะของอ่าหลานชายเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นอ่าครอบครัวตัวพี่น้องใจมันรักทางนี้เนาะค่ะใจมันรักทางนี้เซียนสารคามลาวพัฒนาเคยยืนยืนแชมป์มาอยู่เด้ค่ะ อ่า อ่าข้าเจ้ากำลังเอาข้าวปุ้นมาอยู่ถ้าเอาข้าวปุ้นก่อนเด้อ เนาะค่ะเพราะว่า อันแม่ค้าเพิ่นจะเอามาส่งอยู่สั่งแล้วไว้ถ่ายกีตาร์ชุดหนึ่ง ค่ะ เพิ่นวางเด่นอยู่ที่แปดกับเก้าเนาะค่ะมันเหลือเท่านั้นก็เลยได้ผู้ละชุดหนึ่งว่าสิสั่งเพื่อผู้อยู่เฮียนนำอยู่มันหมดพะนะ ค่ะ อาเซียนสารคามว่างแปดกับเก้าพี่น้องแปดสองแปดหกเก้าสองเก้าหกสามตัวหางเดียวที่ ศูนย์แปดเก้าเนาะค่ะ ส่วนของน้องต้าวางอะไรวันนี้วางหนึ่งกับห้า จับคู่หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปด ห้าสองห้าสี่ห้าแปดสามตัวหางเดียวเจ็ดห้าหนึ่งเนาะค่ะ ส่วนของแอดเนาะค่ะ อ่าเลขติดบนล่างศูนย์หกสองวางเด่นที่ศูนย์กับเจ็ด จับคู่ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสามตัวหางเดียวก็คือ ห้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ ถ้าเอาก้อนเด้อนะคะเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะแคปเอา กับสามนอยมัดรวมวันนี้เนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ยุติไปซ้ำนี้สากอนเนาะค่ะพอกันคลิปหน้ากับชุดสรุปเล่าเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ลาวพัฒนา พร้อมกับชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ